สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดู GR สองร้อย นะครับคันนี้นะฮะคันนี้ก็ remap step สองนะครับ เรามาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกกันว่า อันนี้คุณลูกค้าใช้ท่อที่ค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็รูใหญ่นะครับ นี่นะฮะเราให้ดูรูข้างในนะฮะ รูมันจะใหญ่ แน่นอนครับ เมื่อท่อโล่งเกินไปนะครับ แรงม้ามันจะต้องตกลงนิดหน่อยนะครับนะครับ แรงม้าตาม spec sheet เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กับอีกเศษๆนะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นที่ สิบเจ็ด ครับ เหตุผลคือมันเจอท่อโล่งไปแล้วนะครับผมนะฮะก็มีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยบางบ้างอะไรนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรา remap step สองเข้าไปนะครับ จะเห็นนะครับว่ากราฟตัวนี้นะครับ ขึ้นคร่อมนิดนึงนะครับ แล้วก็ทาบเส้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หนี ตั้งแต่ประมาณ แปดพัน รอบนะครับ เริ่มมีการหนีขึ้นไปแล้ว หนีขึ้นไปแล้วลากยาวขึ้นไปอีกนะครับนะครับ รอบที่สามารถขึ้นไปได้นะครับ จากแค่ ตัดแค่ประมาณปกติจะตัดประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง หมื่น นะครับ แค่นั้นนะฮะเราดิ่งไปได้เกือบเกือบ หมื่นสองพัน นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือสุดจอนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราโฟกัสนะครับ ก็คืออยากให้ดูตรงนี้นะครับนะฮะตรงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ประมาณไม่ถึงเลข สิบเอ็ด นะครับนะฮะเมื่อเปลี่ยนเกียร์ครับ จะยังสามารถอยู่ในแรงม้าสูงสุดได้อยู่นะครับรถทุกคันครับเปลี่ยนเกียร์รอบจะตกหมดนะครับ แต่ตกปุ๊บยังตกอยู่ในจุดที่สูงสุดนะครับ มันก็จะดีดกลับมาได้เร็วนะฮะอ่ะทีนี้คนสงสัยว่า แล้วมันได้แค่นี้เองเหรอ แล้วมันเป็นยังไงอีกนะครับ เรามาดูเรื่องอัตราเร่งกันครับ นี่นะครับ จากของเดิมนะครับอ่ะเรามาดูเส้นเดิมก่อนนะฮะ ท่านจะสังเกตนะครับ เลขตัวล่างนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับถึงสิบเอ็ดนะครับ นี่คือกราฟของเดิมนะครับ เห็นไหมครับที่เรามีรอยกระตุกนะครับ จากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดที่แรงม้าไปสูงสุด จนมันไปต่อไม่ไหวนะครับ ใช้เวลา ประมาณสิบวินะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราบอกแล้วนะครับ ว่าเราปลดรอบไปอีกเกือบเกือบหมื่นสองนะครับ แต่มันสามารถใช้เวลาจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสูงสุดได้ด้วยเวลาเพียง เก้า วินาทีนะครับนะครับ เท่ากับว่ารถคันนี้ สามารถมีอัตราเร่งที่มากกว่ารถ standard นะครับ การ remap เนี่ยนะครับท่านท่านจะได้กำลังนะครับ ได้แรงม้านะครับ และที่สำคัญครับได้อัตราเร่งนะครับทำให้รถรุ่นนี้ขี่สนุกขึ้นเยอะนะครับ ก็ อยากให้ลองดูกันครับนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ในเรื่องของการ remap นะครับ ก็ติดต่อเราได้เลยนะครับนะครับ ตัวนี้ที่เราทำได้นะครับ วันนี้เราวัดได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด แรงม้านะครับ ก็เกือบเกือบหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเรามานะครับ ผมขอฝากงานวิจัยจาก Tjteam ด้วยครับ ขอบคุณครับ